ถ้าท่านเป็นคนที่ค้านพิมพ์เนื้อหาจากหนังสือหรือปุ้มวันนี้เฮามีเทคนิคมานําเสนอที่จะเหดให้พวกเฮาบ่ตองพิมพ์ให้เมื่อยและประหยัดเวลาหลายขึ้นด้วย Google เอกสารหรือ Google Docs นั่นเอง s ส o n d s later สบายดีทุกๆคนยินดีจอนหับทุกคนเข้าสู่ซองเรยอ์อนุสักวันนี้เขาจะมาสอนไซต์ o o o l l e o o c s ซึ่งมันสามารถสแกนตัวอักษรจากในหนังสือ แล้วให้เฮากดคัดลอกหรือดาวน์โหลดเป็น Microsoft Word ก็ได้เ่นเดียวกันเข้าไปเบิ่งวิธีการเทน้ำกันเลยขั้นตอนทำอิทเฮาต้องทายรูปเนื้อหาเอกสารที่เฮาจะสแกนเพื่อให้มันออกมาเป็นตัวหนังสือคือเฮาพิมพ์เอกสารแนะนำให้ทายแจ้งๆเนาะเพื่อเวลาสแกนจึงบ่มีเนื้อหาขาดหายไปเพื่อเฮาได้เนื้อหาที่เฮาทายรุปมาแล้วก็มาเข้าคอมจากนั้นให้เฮามาเข้า Google ให้เฮามาที่ฮูปบอ่าฮูปเป็นฮูปบวงบุมเกจุดนี้คือมันเป็นเมนูแอป,ป Google เนาะให้เฮาคลิกซ้ายไปเถอหนึง่งหลังจากนั้นให้เฮามาเลือกหัวข้อได้เมื่อเข้ามาในได้แล้วขั้นตอนที่2องเฮาก็เอาฮูปบที่เฮาทายไปเมื่อกี้ลากเข้ามาใส่ได้ เมื่ออัพโหลดลงมาได้แล้วขั้นตอนต่อไปแม่ให้เรามาคลิกขวายูพูพาร์ทเนาะหลังจากนั้นให้เลือกหัวข้อเปิดด้วยจากนั้นให้เลือก Google เอกสารในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เราใส่ไปและส่วนทางด้านลูมก็จะเป็นเนื้อหาที่รเราจาสามารถสแกนได้ส่วนใหญ่ก็จะถือเกือบหมดเลยเนาะแล้วแบบนี้เมื่อเราสแกนแล้วแล้วเราจะดาวน์โหลดเป็นเบอร์ เหเหแนวใดโพิเข้ามาได้คือเกาเนาะจะมีอัน g o o g l e Doc ที่เขาเปิดไปเมื่อกี้ที่เขาสกแกนไปเมื่อกี้อยู่บอน,นี้เนาะซึ่งว่าซื่อของมันนี่จะคือกับซื่อฮุกพาร์ทที่เขาเปิดด้วย Google Drive เลย, <Yes. S 1> เ,ลยเห็นบอเอาจจะเห็นว่าซื่อมันคือกันเลยเนาะบอน,นี้แหละที่เขาจะดาวน์โหลดให้เขาคลิกขวาอยู่บอน,นี้เลยเนาะเลือกดาวน์โหลดเมื่อเขาดาวน์โหลดแล้วแล้ว,ลวเขาก็สามารถเปิดไฟได้เลย จะเห็นว่ามันคือการาฟที่ว่าเขาเปิดบุกเกอรเอกสารเลยตัวอักษรนี้มันก็จะเบลงมันก็จะแตกๆเนาะแต่ว่าตัวหนังสือแตกนี้เขาก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วย,ยาการเปลี่ยนภาษาให้มันเนาะตัวฮูปตัวนี้เขาก็ดืบออกเลยคัดส่วนเพราะตัวหนังสือเขาก็คอนโทรลเอหลังจากนั้นเขาก็เลือกอตัวหนังสือภาษาลาวเลยเนาะแบบนี้ เพงเครานี้ก็จะได้ตัวหนังสือตัวหนังสือจากครูปที่เขาถ่ายแล้วสีมันอาจจะแตกไปเตากับเปลี่ยนสีให้เป็นสีปกติกไ็ได้เนี่ยสีที่ดำแบบนี้เนาะสอะ 2> 2 seconds later เหตุอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะคือเกาเนาะเัาจะมาเหตุหุตัวนี้เนาะหุ่ตัวนี้เราสะแกนไปละคลิกข,ขวาอยู่บนหูแล้วเลือกเปิดด้วยแล้วมันเลือก Google เอกสาร คือเก้าอันทั้งเทิงเมนฮุพาร์ทที่เฮาใส่ไปส่วนอ่านที่สองเมนตัวหนังสือที่สกแกนจากรูปภาพทุกคนก็นลองเบิงะะ่งเนาะเนื้อหาผิดพลาดหรือบอแต่ส่วนใหญ่เกิน90%แน,น่นอนถ้ารูปพาพนั้นแจ้งเนาะ <Yes. S 1> ก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งว่ามีตัวใดผิดพลาดหรือบอก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอีกเทคนิคของ Google เอกสาร ที่จริงแล้วก็มีการสร้างทิมด้วยเสียงใน Google Doc นนำแบบฮาวเวาไปแล้ว Google Doc ก็จะพิมพ์ให้ตามสิ่งที่ฮาวเวาเดี๋ยวเขาจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านถึงขวามมือเนาะใครที่ว่าสนใจก็สามารถกดเข้าไปเบิ้งได้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากากดไลค์กดแชร์ไปให้มูมูของทางนนมีหูนําเพื่อความสะดวกสบายบ่ต้องพิมพให้เมื่อยเนาะ และกักดัวสับสัยไทยเพื่อที่จะบ้วได้พลาดเทคนิคดีๆจากต้องเฮานำสำหรับคลิปนี้สมมุติเพียงเท่านี้เนาะขอบใส่ทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งบ๊าย I could be red Or I could be yellow I could be blue Or I could be purple I could be green or pink or black or white